ตักตวงความรู้นะครับ ไปปฏิบัติในบ้านตัวเองในโรงเรียนตัวเองอะไรนั้นเนาะนะครับ ทุกท่านวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านเยี่ยมชมได้ครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานชุมชนนะครับผมแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับผม พี่หมูนะครับผม <laughs> นะครับอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนเนาะก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นเราคุยเรื่องของทฤษฎีกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวในส่วนของวันนี้น่าจะทั้งวันในช่วงเช้าเนี่ย ปรับเวลาจากช่วงบ่ายมาเป็นเช้าครับอาจารย์เพราะว่าน้องๆจะได้ไม่ร้อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินดูในส่วนของศูนย์การเรียนรู้นะครับผมว่าจะมีฐานอะไรบ้าง ทุกฐานนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการขยะทั้งหมดก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเหมือนที่ท่านประธานพูดเนาะเก็บตักตวงแล้วก็เก็บเกี่ยวในเรื่องของ กระบวนการต่างๆว่าทำยังไงนะครับสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะครับในช่วงเช้า
เครื่องนี้เฉพาะเศษอาหารที่ป้าพูดยายพูดไปเมื่อกี้นี้คือเฉพาะเศษอาหาร ถามว่ากระดูกได้ไหม พวกเปลือกหนักๆแข็งๆได้ไหมอย่างเปลือกทุเรียนชิ้นใหญ่เนี่ยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะตรงนี้มันไม่มีเครื่องบด มีแต่เครื่องปั่น นะคะมีแต่เครื่องปั่น และใช้ระบบอะไรถ้าถามระบบระเหิด น้ำจากเศษอาหารเนี่ยค่ะมันจะระเหิดขึ้นมาแล้วมันจะค่อยๆแห้งใช้ระยะเวลาในการปั่น 48 ชั่วโมงนะคะเครื่องตัวนี้ โดยใช้ไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านปกติธรรมดานะคะ 48 ชั่วโมงก็คือ 2 วันถูกไหมลูก นะคะแล้วมันจะออกมาเป็นปุ๋ยแบบนี้เลย เป็น ไม่ปุ๋ยเขาเรียกสารปรับปรุงดินอาจารย์บอกให้เรียกสารปรับปรุงดิน
เป็นสารปรับปรุงดิน
มันจะเป็นอย่างนี้เลยลูก เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
จะเป็นเศษอาหารที่เราน้องๆ
เป็นอาหารที่เราเหลือเนี่ยค่ะที่เราเหลือจากโรงอาหาร
เราเทน้ำทิ้งเอาเฉพาะเศษอาหารเนาะ
จริงๆแล้วที่ชุมชนเดชเจริญของเรานะคะพบว่าเราลงคัดแยกขยะแต่ละชิ้นค่ะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเลยค่ะก็คือพบว่าปริมาณในส่วนของ ขยะอินทรีย์ขยะที่เป็นเศษอาหารของชุมชนเราประมาณ 40% เลยซึ่งเยอะเนาะทีเนี้ยพอได้ปุ๊บ ได้เศษอาหารเรามีความรู้แล้วว่าชุมชนเรามีปัญหาหลักๆก็คือเรื่องเศษอาหาร ทีเนี้ยเหมาะเจาะกับที่เราทำ MOU กับมอเกษตรมอเกษตรเขาก็เลยคิดผลิตเครื่องเป็นเครื่องแรกของมอเกษตรแล้วก็ลงที่แรก นะคะ
เราจะใช้เศษอาหาร 80 กิโลต่อครั้งแต่เศษอาหารเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะแต่อัตราส่วนของเขาจริงๆเนี่ยเขาให้ใช้100 กิโลสำหรับเครื่องตัวนี้ ก็คือ 80 กิโลแล้วก็จะผสมขี้วัวขี้ไก่ขี้อะไรก็แล้วแต่ขี้คนก็ได้หมดนะคะแต่ต้องเป็นแห้งนะคะอีก20 กิโล แล้วผสมอะไรผสมคอดอซึ่งในคอดอตัวนี้คือสารย่อยสารช่วยย่อยเศษอาหาร นะคะเราจะไปขอมาจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะซึ่งมาตรงนี้เราจะใช้คอดอแค่20 กรัม
กากน้ำตาล1 กิโลใช้ผัก5 กิโล แล้วก็เวลาน้ำใส่นี่พอท่วม
เหมือนกัน นะคะ
15 วันใช้ได้เลยครับ
อ๋อ
เป็นฝ้าแบบนี้ฮะเนี่ย
กิโล
ฝ้าขาวนี้ใช้ได้แล้ว
มันจะสู้ความร้อนไม่ได้
จาน
เนี่ยเป็นแบบนี้ฮะใช้ได้แล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
แกง มีพริก
หรือถ้ามันน้อยไปนะเติมกากน้ำตาลไปได้นะถ้า
ฝ้าขาว ฝ้าขาวขึ้น
มันจะร้อน
พูดถึงนะถ้ามันเหม็นนะเติมกากน้ำตาลได้อีก
ถามไหมคะ อย่าไปกลัว
เราจำหลักการว่า
อัตราส่วนของตัวนี้ค่ะ
เราบริหารมันได้ยังไง
1 กิโล
เราของชุมชนมาทำยังไง
หรือ1 แก้ว
เนี่ยอย่างนี้อย่างที่ลุงเห็นเนี่ย
นะคะหรือ 1 กระบวย1 ช้อนก็แล้วแต่
ลุงทำเนี่ย
ผสมดินได้9 เท่า
ชาวบ้านเขาก็นำมาให้
กากน้ำตาล
ลุงก็มาทำ ที่หนูเห็นอยู่เนี่ย เชื่อไหม
นะคะ
มันเป็นคันรถเลยนะ
มีอะไรถามไหมลูก
รถปิกอัพเนี่ย
กินซีอิ๊วเลย
ถ้าถามหนูยายมีรางวัลให้อ่ะเดี๋ยวที่นู่นมีรางวัล
ถ้าใส่รถปิกอัพเนี่ยห้าคันไปแล้วนะ แล้วมันก็ยุบลงเรื่อยๆ แต่บ่อเนี้ยลุงนำไปใช้
ถามไหมลูก
วัตถุประสงค์ของวัตถุดิบตัวนี้นะ
ประโยชน์แล้ว บ่อเนี้ย
ใช้ผัก 5
เนี่ยมันยุบลงเรื่อยๆหนูจะเห็นว่าเอาม
ต้อง
แต่ใช้
าใส่ครั้งแรกเฮ้ยมันไม่ต้องมาหมกมุ่นว่าอย่างลุงตอนแรกลุงทำนะ
สามารถปลูกต้นไม้ได้เลย และถามว่าปลูกต้นไม้แล้วมันงามไหมมันงามนะคะเพราะตัวนี้
หมกมุ่นว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเป็นวะลุงต้องมาดูทุกวันอะ แต่หลักการโดยเราไปดูแล้วเอ้ย
วิจัยแล้วนะคะวิจัยมาแล้วว่าตรงนี้
คนขี้เกียจเราต้องมาดูมันทำไมใช่ไหมเราก็ทำตามตารางมันไป
มีสารปรับปรุงดินที่ครบสมบูรณ์มาก
15 วันนั้นเรียนจะเป็นฝ้าสีขาวแบบ
แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเข้าใจมันปุ๊บเนี่ยเราไปเที่ยวบ้านเพื่อน
นะคะ มนุษย์เรา
ถ้ามีเพื่อนต่างจังหวัดเนี่ยพ่อแม่เขาจะรักเรามาก
ยายถามเรื่องทานอาหารต้องการอาหารกี่หมู่คะ 5 หมู่
เพราะเราไปทำให้เขาเห็นไง
สำหรับดินเนี่ยเขาต้องการอาหารนี้นะคะนวัตกรรมใหม่นะคะ
หัวใจสำคัญของมันก็คือนี่ น้ำหมัก
มีใครยังไม่ได้ดูถังนี้บ้างลูกเชิญเลย
ก่อนที่เราจะทำเราต้องทำน้ำหมักให้เป็นก่อน
มาเร็วๆยายอยากพูด
กลิ่นของมันเราจะสังเกตได้ ถ้ามันมีกลิ่นเปรี้ยวแสดงว่า มันเริ่มบูดเริ่มเน่า มันไม่เพียงพอไม่มีอาหารของจุลินทรีย์ใช่ไหมเราก็เติมจุลินทรีย์ให้เขาพวกน้ำหมักไป
ให้มัน
ดูไหม
ไม่ให้เน่าไม่ให้เหม็น
ดูครบหมดแล้วลูก
แต่ เชื่อไหมถังนี้มันเคยเต็มไป3
ดูแล้ว
รอบแล้วมันยุบหายไปหมด เนี่ยมันยุบไปหมดแล้ว
อันนี้คือเขาเรียกสารปรับปรุงดินลูกเราผสมดิน
เพราะว่า มันเกิดการย่อย
เพื่อจะอะไร
แต่ตอนนี้ชาวบ้าน
ปลูกต้นไม้
เขาเจาะรูนะ
ค่ะสามารถปลูกได้เลยไม่ต้องไปรด
ท่าน ที่อยู่ละแวกนี้ขอโทษนะครับ
แต่ทางนู้น ก็จะผสมน้ำแล้วรดต้นไม้
ก็เอามาเทใหม่เนี่ย
นะคะ
แต่วันนี้
มี
ทำไมเราไม่ได้กลิ่นเพราะว่า
ยายเชื่อว่ามีนะที่ยังไม่ได้เข้าฐานนี้ไม่อยากให้ยายคุยใช่ไหมไม่อยากฟังยายใช่ไหมเชิญเลยลูกเชิญเลย
ทางคณะกรรมการก็เทน้ำหมักไปส่วนหนึ่งแล้วจุลินทรีย์มันก็จะย่อยนะอาจารย์นะตรงนี้
ถ้ามันเหม็นอยู่แล้วเรา
ครับ เนี่ยมันย่อยเกิดการย่อย
แล้วก็คน
ถ้ามีหนอนแปลว่าดีนะจ๊ะลูก
ถ้ามีหนอน
กระบวนการทำงานของเราสมบูรณ์นะ
หนูเคยเห็นไหมใน YouTube ที่เขาเลี้ยงหนอนเพื่อเป็นอาหารของสัตว์ก็เนี่ยหนอนชนิดเดียวกัน
อยากกลับโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ เอา
หนอนแมลงวันลาย
ไม่อยาก น้อง
ถ้าชาวบ้านเขาบอกว่ากลั
ครบหมดแล้วมั้งน่าจะครบหมดแล้วล่ะ
วน้ำท่วมโดยหลักการของมันคือเราจะฝังในที่น้ำไม่ท่วม
ครบแล้วเหรอ จ้ะ
ถึงมันจะถ้ามันจะท่วมเราก็ล็อกฝา เมื่อแต่มันในฝาถังมันจะไม่มีซีลยางเนาะ ทีนี้อากาศมันออกได้เมื่อความ กดอากาศข้างนอกข้างในเท่ากันเนี่ยเศษอาหารก็ไม่ออกมา เราไม่ต้องไปห่วงเรื่องน้ำท่วม โอเคเข้าใจไหมแต่ถ้าไปเจอหนอนต้องดีใจนะถ้าไปเจอหนอนในถังต้องดีใจอย่าไปรังเกียจเขาเพราะว่าเขามีประโยชน์มากแต่หนอนตัวนี้มีประโยชน์ ตกปลาไหมเรา ถ้าตกปลานี่ได้ธุรกิจต่อยอดได้เราไปเลี้ยงหนอนขาย ทำได้เราไปหาเศษอาหารตามชุมชนเนาะ
คือขยะเปียก นะครับลูกๆสังเกตอะไรไหมเข้ามาชุมชนนี้ไม่มีถังขยะ นะครับชุมชนปลอดถังขยะนะลูกเนี่ยชุมชนปลอดถังขยะ
เราพัก 11 โมงก็ได้เดี๋ยวเราจะพัก 11 โมง
นะครับ ขยะรีไซเคิลจะมีประโยชน์นะครับนำกลับมาใช้ได้เป็นบางส่วน นะครับเราวันนี้คงจะได้รับความรู้นะครับเดี๋ยวป้าๆลุงๆจะตามไปที่โรงเรียนรอบบ่ายนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ นักเรียนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ได้เนาะอันนี้คืออะไรนะ เฮ้ยขอโทษ ตะแกรงรูจำได้ คือคอกหรือไม่ขัดกรอง ทำไมมันต้องมีรู นี่คือคำถามที่ต้องตามมา โอเคเยี่ยมมากเลย สุดยอดจริง วัสดุอุปกรณ์ที่มีก็มีคอกที่เป็นตะข่ายพลาสติกและตะข่ายทั่วไปก็ได้นะขอให้มีรู บ่อปูนบ่อซีเมนต์ได้หรือยางรถยนต์ก็ได้ที่น้อยๆใช้กระสอบก็ได้นะ มันก็มีใบไม้มีมูลสัตว์ เช่นขี้หมูขี้วัว ขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ย อัตราส่วนที่เราต้องมานำมาทำก็คือ3 ต่อ 1 3นี่ก็คือใบไม้ 1ก็คือมูลสัตว์ เราใช้ใบไม้ ลงที่ฐานมันก่อนพื้นวางเป็นฐาน ชัดก่อนนะครับชั้นแรกนะ แล้วตามด้วยมูลสัตว์ อีก เนี่ย3 ต่อ 1อ่ะพูดง่ายๆก็คือถ้าอันนี้10 3กระสอบก็มูลสัตว์1กระสอบ เราก็คำนวณง่ายๆแต่ทีนี้ เราก็ใช้ ไม้กวาดก็ได้คาดก็ได้มาเกลี่ยมัน เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันแน่นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันจะไม่ฟูที่เพื่อนบอกว่าที่เป็นตะข่ายเนี่ย ฮัลโหลโอเคที่เป็นตะข่ายเพราะว่าให้อะไรนะ อากาศมันโผล่นั้นเราถึงไม่จำเป็นต้องเข้าไปเหยียบให้มันแน่นนะลูกนะ ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันแน่น ให้อากาศหมุนไหลเวียนได้พอเราโรยมูลสัตว์เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็พรมด้วยน้ำ 50-60% ในความชื้น เอามาราดให้มันทั่วเสร็จปุ๊บเราก็ตามด้วยใบไม้ มันก็จะได้เป็นหนึ่งชั้น เอาใบไม้นี่มากบมัน เพราะว่าจุลินอินทรีย์นี่มันอยู่ที่ มูลของสัตว์อยู่แล้ว เมื่อมันได้ความชื้นมันก็จะขยายตัวมันก็จะแพร่ไปมันก็จะย่อยสลายพวกใบไม้กิ่งไม้ที่เราที่นำมาจากชุมชนนะ มากองไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ปรุงไปอีกรอบนึงกบเลยทำชั้นเดียวทำให้น้องเขาดูที ขอบคุณมาก อันนี้ก็10 เซนเหมือนเดิม10 ถึง 15 เซนเหมือนเดิมแล้วชั้นต่อไปเราก็ลำดับนั้นต่อไปทำวิธีการเดิมไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บก็ย้ำนะอย่าให้แน่นนะอย่าให้แน่นอันนี้คืออย่าเข้าไปเหยียบอย่าอะไร พอ3 ถึง 4 วันเราก็รดน้ำทีหนึ่ง รดน้ำบอก10 วันเราต้องทำอะไรครับ เจาะรูเจาะให้เป็นรูให้ทั่วเนี่ย เจาะเสร็จแล้วก็เติมน้ำปกติเราเติมเสร็จเราก็ต้องกลบนะเพื่อไม่ให้ไอความร้อนไนโตรเจนเนี่ยมันออกมาไวแล้วความชื้นจะไม่ได้ ใช้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปผึ่งลมก่อน ห้ามไปผึ่งแดดนะครับ ผึ่งแดดแล้วอินทรีย์วัตถุตาย
ใบไม้เราเยอะ สนามบาสใช่ไหมใบไม้ส่วนใหญ่เป็นใบอะไร ต้นอะไรต้นอะไร ฉำฉาป่ะก้ามปูใช่ไหม จามจุรีชื่อเดียวกันหมด ใบไม้พวกนี้นะครับเขาอยู่จัดว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับพอเป็นพืชตระกูลถั่วปั๊บเนี่ยเขาเรียกว่าใบไม้เขาจะมีคุณค่าทางสารอาหารอยู่แล้ว ไปในส่วนของนักการเนาะหรือพี่ๆที่เขาทำความสะอาดได้ใบไม้มาต่อไปเราจะไม่เอาใส่ถุงดำให้เทศบาลเก็บแล้วเนาะ เราจะเอามาทำตรงนี้เอามาทำเป็นปุ๋ยพอได้ปุ๋ยเสร็จมาเรามองการเชื่อมโยงเนาะพอได้ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยเราไปที่สวนมาเห็นไหมครับงามไหมต้นไม้งามไหม งามในโรงเรียนเรามีต้นไม้ไหมครับ มีเราก็จะใช้ปุ๋ยจากตรงนี้นะครับที่วิเชษชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับที่เทศบาลเนี่ยไปจัดตั้งให้เกิดซึ่งก็เหมือนกับพวกเราโรงเรียนตอนนี้เราก็จะดันให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เหมือนกับเดชเจริญ นะครับ
ถังขยะเปียกไม่เห็นใช่ไหมคะว่าถังเจาะรูไหม ใช่ไหมคะเห็นแต่ขยะถังที่เขาฝังไว้ที่ดินน่ะเราต้องเจาะรูแบบนี้นะคะลูก นะคะแต่ถ้าถูกวิธีเนี่ยนะ ถังเนี่ยมันควรอยู่ลอย กับพื้นดินไม่ใช่ลงไปทิ่มอยู่กับพื้นดินนะคะเพราะว่า เหตุผลที่มันต้องควรจะลอยเนี่ยเราทำที่ชุมชนเราไม่ประสบผลสำเร็จในครั้งแรกนะคะ เราไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นดินที่ยายอธิบายทีแรกว่ามันเป็นดินที่เราถมเราเอาดินท้องนามาถมตรงนั้นนะคะเป็นมันเหมือนว่าเป็นชุมชนเมืองนะคะและตรงนั้นน่ะเดิมเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆเลยนะคะดินต่างจังหวัดมาถมแล้วเป็นดินเหนียวพอเราฝังถังไปเนี่ยแล้วไปชนอยู่กับดินเนี่ยมันไม่ย่อยเลยค่ะอาหารเศษอาหารที่เราใส่เข้าไปนะไม่ย่อย ทำยังไงมันก็ต้องปล่อยอย่างนั้นแต่เรามีวิธีการโดยเอาน้ำเนี่ย น้ำหมักเนี่ยไปหยอดและพยายามกระทุ้งมันลงไปนะคะมันก็ค่อนข้างยากนะคะแต่ถ้าถูกวิธีถ้าน้องอยากทำที่บ้านนะคะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ทำที่บ้านนะคะให้ขุดดินนะขุดดินเป็นรูลงไปใช่แต่ให้ถังเนี่ยมันอยู่พ้นดินขึ้นมาประมาณสัก70 เซน นะคะ70 เซนหรือ75 เซนหรือ1 ฟุตได้เลยนะคะให้ลอยขึ้นมาอาจจะขุดลึกลงไปนิดนึง
ลอยจากก้นหลุมใช่ไหม
ค่ะลอยจากก้นหลุมคือให้ถังเนี่ยมันลอยอยู่ หลุมนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะมีที่ว่างสำหรับอาหารที่เทลงไปแล้วมันไปนอนอยู่กับดิน แล้วมันสามารถซึมได้ มันช่วยได้เยอะนะคะ ตรงนั้น แต่ถ้าเราไปทิ่มอยู่กับดินเลยเนี่ย มันไม่ไปมันไม่ซึมเข้าใจนะคะ อันนี้
แต่หัวใจสำคัญของมันในการย่อยที่ดี ก็คือห่างจากตูดของถังเนี่ยมันมีรูเนี่ย ขอให้มันเป็นโพรง1 ฟุตได้ยิ่งดีครับเป็นโพรงอยู่ข้างล่างเศษอาหารในถังนี้เป็นตัวประคองเศษอาหารในถังนี้นะอุณหภูมิของถังอยู่เนี่ย แล้วก็ ในถังนี้สมควรที่จะมีฝาล็อก ถ้าบ้านไหนไม่มีถังที่มันล็อกได้ใช้ถังสีกระป๋องถ้าเราทำอยู่ในบ้านของเรานะ เราจะดีใจมากๆในการ เทเศษอาหารเนี่ยวันแรกลุงตกใจนะ ลุงว่ามันเป็นไม่ได้แหละมันยังเหม็นชาวบ้านเขาลุงก็เหมือนกันพวกหนูนี่แหละที่จะต้องมาเป็นผู้นำเขา ลุงมาเห็นหนอนตกใจเลยหนอนตัวเบ้อเร่อตัวเท่านิ้วโป้ง แต่กลายเป็นว่าพอเราไปดูอยู่คุกคีกับมัน มันเหมือนว่ามันเป็นผู้พิเศษเป็นขี่ม้าขาวให้เราหนอนตัวนั้นนะหนอนกลุ่มนั้นนะมันเป็นตัวย่อยเศษอาหาร ไม่ถึงอาทิตย์ ถ้าถังนั้นยังไม่มีการเติมเพิ่มเติมนะ จากที่เต็มถังเนี่ย ยุบหายไปเลย ไอ้หนอนตัวนั้นอ่ะแล้วถามว่าหนอนมันไปไหน ไม่มีคำตอบเหลือแต่ซาก เพราะมันเหลือแต่มันลอกคราบเนาะมันก็เป็นแมลงวันลาย
นี่เป็นหัวใจ ของในชุมชนเลยนะ เรื่องขยะพวกน้ำเหม็นน้ำอะไรเนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้เลยครับ ส่วนประกอบคือ ใช้ สับปะรด5 กิโล แล้วก็ กากน้ำตาล2 กิโล ผสมกันครับ แล้วก็ทำเฉพาะในครัวเรือนแล้วก็เวลาผสมกันเนี่ย น้ำใส่ไป พอท่วม วัตถุดิบ ถ้าใช้ได้เนี่ยคือ15 วัน ออกมาเป็นฝ้าใช้ได้เลย เอาไปใช้ รดต้นไม้แต่ไม่รดต้นไม้แบบนี้ไม่ได้นะต้นไม้ตาย ต้องผสมน้ำ1 ฝาน้ำ10 ลิตร ลดไปเลยฮะ แล้วก็ถ้าใช้ 100% เนี่ย ต้องใส่ชักโครกให้มันย่อยสลายไป
ชุมชนในประเทศ ครับ ขยะรีไซเคิลคือขวดพลาสติก ขวดพลาสติกจะมีหลายประเภท ขวดพลาสติกใสขวดพลาสติกขุ่น นะครับ เรามาคัดแยกจากครัวเรือนของเรา แต่ละ คนนะครับนักเรียนนะครับ จะมีวินัยในตัวเองว่าคัดแยกขยะในบ้านก่อน นะครับเพื่อลดปริมาณขยะให้เทศบาลให้เขต นะครับ มีถุงประเภทหรือถังก็ได้ครับหรือถัง ครับขวดโพลีลิตนะครับขวดโพลีลิตถ้าเรานำไปขายจะได้กิโลละ10 กว่าบาท แล้วขวดแก้วนะครับขวดแก้วขวดเบียร์ที่จะใส่ลังนี่ก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่ง ถ้าไม่ใส่ลังจะเป็นขวดรวมขวดรวมนี่จะราคากิโลละ1 บาทนะครับอันนี้เรา คัดแยกจากบ้านเราก่อน นะครับก็ฝาก ลูกๆทุกท่านเนาะ ให้คัดแยกจากบ้านเราเพื่อลดปริมาณขยะ เพื่อเป็นแบบอย่าง ของ ท่านอื่นต่อไปนะครับเพราะว่า ทุกคนได้มาเรียนรู้จาก ทีมงานชุมชนเดชเจริญ ให้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ที่บ้านตัวเองก่อน นะครับก็ฝากไว้เนาะทีนี้ถ้าจะปฏิบัติเนาะที่ไปที่ชุมชนเราจะให้ ทีมงานคัดแยกแต่ละประเภท มันมีหลายประเภทครับ อะไรยารีไซเคิลเนี่ยกลับมาเป็นเงินนะครับเป็นเงินนะครับขยะถ้าทำดีๆเป็นเงินนะครับอยู่บ้านลุงเนี่ย เป็นสนามเปตอง แต่ก่อน อาทิตย์หนึ่งเต็มถังเดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งถึงเต็ม เพราะคัดแยกตรงนั้นก่อนเราคัดแยกก่อนครับ นะครับต้องเอาเกิดที่เราก่อนนะครับก็ฝากไว้เนาะโอเคเลยเนาะครับครับสวัสดีครับ เชิญท่าน
เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะคะ ไปคัดแยกขยะอย่างที่ลุงสมภารพูดนะคะคัดแยกในครัวเรือนเราก่อนนะคะทีนี้ติดนิดนึงเดี๋ยวท่านผอนะคะเดี๋ยวส่งไปให้เมื่อกี้ที่น้องที่ตอบคำถามที่ศูนย์นะคะ กี่ท่านเลยสี่ท่านน้องท่านชายคนนึงนั่นแหละยายจำได้ออกไปลูก ออกมาเลยใครบ้าง
เอาปุ๋ยไปใช้ที่บ้านเนาะ
เอาปุ๋ยนี่แหละไปใช้เพราะเมื่อกี้ยายอธิบายแล้วปุ๋ยใช้ยังไงเนาะโอเคค่ะมา
คนต่อไป โอ้สูงจังเลยเนี่ย สูงมากสูงมาก เก่งมาก
โลนะคะผสมดินเท่าไหร่คะจำได้ไหมคะที่ยายบอก
สิ่งทั้งหมดที่ พี่พยายามจะบอกพวกเราที่ลุงลุงป้าป้าพยายามจะบอกพวกเราก็คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องของขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องของใครครับ เรื่องของใคร
ให้ความรู้กับเด็กๆของเรานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ